จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
เอาเดินเร็ว ไปหาพ่อ
จ้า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  เฮ้ยเดินได้แล้ว เดินมาเลย
เดินไปเร็ว ไป
<laughs> จะไปไหนครับ <laughs> อุ้ยคัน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 
ขยี้หูขยี้ตา
คันคันจะไปไหนครับ จะไปไหนครับ จะไปไหนครับเฮ้ยยืนได้แล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหวละ
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไป
ไปไปไป อาบน้ำอาบน้ำ เดินเร็ว ไปให้ถึงห้องน้ำนะ